นะคะนี่ค่ะ หน้าวัดศิลามูลเลยนะเนี่ยถุงแพมเพิร์สถุงนี้นะคะ อยู่ปากปากคลองท่อนะคะ ไหลมาตรงนี้เลยเนี่ย สัก สองสามกิโลนะน่าจะ นี่ค่ะ
น่าจะ เอ่อ ประมาณกิโลกว่าๆกับสองโลได้
ตรงนี้นะแอดอยู่หน้าวัดศิลามูลนะคะ
แล้วมันก็ไหลเร็วด้วยนะ ถ้าเกิดหลุดออกมาแล้วอะ
น้ำไหลช้ามาก น้ำ ไหลมาเอื่อยๆแต่ไหลมานะคะ เนี่ยค่ะ ไหลมาแบบ เนี่ย มาถึงนี่แล้วนะถุงแพมเพิร์ส เห็นไหมคะถุงสีฟ้าเดี๋ยวแอดซูมให้ เนี่ย ถุงที่อาจารย์เจเอาขึ้นมานะจากน้ำนะเมื่อวานนี้นะ เขาไหลมาตรงนี้แล้วนะคะ ไหลออกนะคะคลองท่อไหลออกเนาะ
ถุงแพมเพิร์สน่ะอยู่ในคลองท่อนะเมื่อคืน